โอเคท่านผู้ชมก็สวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผม ก็วันนี้ ผมนะครับจะมาทำการเล่นฝาเท่านะครับผม หอคอยฝาเท่านะครับ ก็เออเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันนะครับพวกที่อยากให้อยากให้กูไต่หอเหลือเกินไต่หอจะเป็นจะตายอยากให้กูไต่หอเหลือเกินนะ ผมก็จะมาตัดเอ้ยทุย จัดให้เลยนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเรามาใส่อีคเมนต์ก่อนนะครับ ก่อนนะมันก็ต้องใส่อยู่แล้วเนาะเออโอเคป่ะเดี๋ยวเราต้องมาใส่อีคเมนต์ก่อนนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาใส่อีคเมนต์กัน เดี๋ยวผมขอใส่อีคเมนต์ก่อนละกันนะครับก็แบบอาจจะไม่ได้แบบสวยหรูอะไรมากมายของผมเนาะ เดี๋ยวเรามาอันนี้หน้าเมจโบนะครับหกสิบสอง เอ็ม เอ็กซ์ ในเวทนะครับ นี่ก็ potion นะครับอันนี้ส่วนเป็นอันนี้เป็นอ่า recovery นะครับถือว่า ก็ใช้ได้นะแต่ผมไม่มีตัวที่มัน recovery เก่งๆเลยนะครับก็ต้องขออภัยกันด้วยละกันนะครับเออ ก็คือแบบมันก็ไม่ต้องมีตัว recovery ดีๆครับนะ โอเคโอเคมามามา เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นสิบห้าตากันนะครับผมก็ไม่รู้นะว่ากูจะผ่านไหมนะครับอัดคลิปไปด้วยกลัวอายเขานะครับ วันนี้เราจะเอาเลนให้มันตายก่อนนะครับเพราะว่าเลนมันมันเป็นตัวที่แบบน่าเกลียดน่ากลัวครับอืม โอเคได้ยินเสียงอยู่เนาะโอเคครับ เรามาใช้ skill ของอันนี้ unblock เบนเลนก่อนนะครับผม อ๋อหมื่นสี่ครับผมเก่งอยู่นะตัวนี้ เดี๋ยวไว้มาผมจะมารีวิวตัวนี้ให้ดูนะครับ โอ้โหมันตีแรงมากเลยนะ ตายด้วยนะ ไม่โดนด้วยนะไอ้เหี้ย เอ้า ลืมครับผู้ชมขอโทษที มันจะไม่มี skill ลากมันมาแล้วอะครับทำไงดีอะ กลัวมากเลยอะกลัวมากเลยอะ ก็ผมดู South Park นะครับถ้ามีการแจ้งเตือน South Park ก็ อย่าถือโทษกดอุ๊ย ไม่โดนอ่ะผมว่าเดาว่าไม่โดน ไม่โดนจริงด้วย ดึงเลนมาก่อนเลนมาก่อนเลย มาเลนเลนมาเลนมา เออตายแล้วทีมา เดี๋ยวอุ้ย แม่งเอ้ย โอ้แม่งเอ้ยโคตร หนักหนาสาหัสเลยว่ะ โอเค ไม่ได้แดกกูหรอกไอ้โง่ โอ้แม่งโคตรเกลียดคลาสสิกตัวนี้เลยว่ะแม่งเก่งมากตัวนี้แบบ คือแบบคลาสสิกตัวนี้แม่งโคตรเก่งอะครับท่านผู้ชม ถ้าผมได้มาของก็น่าจะดีนะ ตัดฮิวเอ้ยมันจะออกสนาม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะได้นะครับแสนโอ้โหเยอะอยู่นะครับ โอ้อีกแล้วอีกแล้วแม่งเป็นอะไรวะ แม่งเอ้ย ถ้ามันไม่ติดที่มันแบบ ถ้ามันไม่ติดมันมีแบบอุกกาบาต เปรตนะครับมันมาผมผมว่าผมชนะนะครับผม แต่มันมีอุกกาบาตเปรตมันมาครับทำไงดีท่านผู้ชม อันแรกผมต้องเอาเลนให้มันตายก่อนนะครับนี่เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับจังหวะนี้โอเคเดี๋ยวเราเปิด skill ของสกอร์เปียนไปเลยนะครับ มามามาไม่ต้องใช้มึงโอ้ติดอีกแล้วมึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์เองนะมึงติดบ่อย โหหมดหมดหน้าตากว่ะหมดหน้าตากมาก เดี๋ยวเราต้องตัดอันนี้มันก่อนนะครับผมนะเดี๋ยวมันจะไปใช้ อีกละไอ้แก่นี่อีกละไอ้เหี้ยเรเดนไอ้ควาย ทำไมทันเดอร์ก็อตตอนทันเดอร์ก็อตมึงกากอย่างว่าเรเดน ทีตอนนี้มันเป็นคลาสสิกมันคือจริงแต่ว่าเรเดนไอ้โง่ บ้ง มามึงจะติดไหมฮะกูมีตัวต้านสถานะเลยนะเว้ย ตัวต้านสถานะเลยนะเว้ย มึงมามึงมา เออมึงไม่บล็อกหน่อยดีดีไอ้ควายโอ้เป็นไงล่ะเจอแสงเขาเป็นเจ็บปะล่ะเจ็บปะล่ะ โอ้แม่งติดแล้วอะไรตั้งหนาวะ โอ้แม่งไอ้เหี้ย แม่งโคตรน่าโคตรน่าส้นตีนไอ้แก่พวกเนี้ยโอ้แล้ว unblock กูไม่ช่วยเชี่ยเลยนะยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์อ่ะ โอ้ unblock เป๋เด้ย เชิญมันมาเชิญมันมาอย่าพึ่งดิอย่าพึ่งดิอย่าพึ่งดิ โอ้โคตรลุ้นนะท่านผู้ชมว่าเรเดนแม่งจะแตกวะโอ้ติดละแม่ง โอ้โหดูมันทำดูมันทำไอ้แก่นี่ดูมันทำ ทำนะท่านผู้ชมไม่บอกได้เสร็จหมูแล้วกูติดที่อุ้มไม่ติดด้วยไอ้เหี้ย เดี๋ยวเราต้อง unblock ไปก่อนนะ โอเคโอเค ได้อยู่นะได้อยู่นะ โอเคต้อง power day ไปก่อน ได้มันไม่ต้องใช้ skill นะผมว่าแม่งใช้ skill ไม่โคตรน่ากลัว ครับ มันเป็นตัว ยู เอส ด้วยไงน่ากลัวมากครับ บล็อกก่อนบล็อกก่อน แตกครับ โอเคไหมติดดูติดดู คลาสสิกคือแบบแม่งเก่งมาก มาโดนโดนอีกรอบไหมล่ะโดนอีกรอบไหมล่ะ โดนอีกรอบไหมล่ะ แล้วเราจะเอาตัวนี้ให้มันตายไปเลยนะครับ โอเคเรียนมา โอ้อะไรวะ โอ้โหโดนติดกันสองรอบครับท่านผู้ชม แบบอย่างเฟี้ยวว่าเลนผมอะเลน เลนผมแบบ แตกครับ ตัวเช่นนี้แล้วนะครับผมคลาสสิกเลเดนแม่งเก่งมากฮะเก่งกว่าแบบเลเดนปกติของแม่งอีกนะครับ เออ นี่แม่งไม่ติดขีให้ผมด้วย โหดมาก เออกูติดอันนี้อยู่ครับไอ้โง่ เราลด power bar มันก่อนนะครับ คิดว่าแบบเราเผื่อมีอัตราชนะได้สูงนะถ้าเราลดลด power bar มันเลยทุย power ดาทุย power bar โอ้ยแม่งอีละไอ้ควายอุกกาบาตเปรตเนี่ย โอเคนะครับมันก็ยังไม่มีตัวตายหาสักตัวนะครับผม โอเคแม่งแบบ ไม่ใช่เอ้ย ฮะ มาแล้วเหรอใช่ไหม มาแล้วป่าวะเดี๋ยวเรามาดูลุ้นกันเลยนะว่าจะมีตัวดีๆออกมาไหมนะ เอ้ายังไม่มามาโอเคเราไปเล่น อันนี้ต่อนะครับเออ เรื่องมันฝันใจนะจังหวะนี้ ด่านหนึ่งร้อยเรายังไม่ค่อยผ่านเลยนะ เปิดประเดิมด้วย skill แรกของสกอร์เปียนครับถ้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะ unblock ให้เรานะครับผม เราต้องมาฆ่าตัวนี้ให้มันตายก่อนนะครับ แล้วเขาจะพูดกับ ครอบครัวมันนะครับผม อ่ะติดอีกแล้วมึงเป็นมึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มึงติดจังวะฮะฮะไอเวนี่สัตว์ โอ้อีละ บุ้งเออไม่เป็นไรนะครับมีโล่โบนโบนชิวนะครับผมโอเคเพิ่งมาติด คือแบบตัวที่กูใช้อ่ะแม่งกว่าจะแบบติดอ่ะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ
My blade thanks you.
ทำไมตอนกูสุ่มแบบ สุ่มของ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มึงไม่ได้วะฮะทำไมตอนนี้ สื่อได้คือรอวะฮะไอสัตว์กู ก็เกมนี้ผมอาจจะโอ้อีละมาอีกแล้วมึงมาทำเชี่ยวะฮะ ทำไมนี่ติดละไอ้ควาย เชี่ยแกมึงติดบ่อยจังวะฮะ ไอ้เวรเอ้ย มึงเป็นเชี่ยมึงต้องใช้ power bar วะ เออมามา unblock unblock ไปดิ unblock ไปดิ unblock ไปดิ บล็อกหมาหมาเลยนะบล็อกหมาหมาเลยอะบล็อกหมาหมาเลยอะ มามึงมาเลนมึงมาเลยกูเอามึงให้ตายเนี่ยไหนเวน มามึง เลนมึงมา แล้ว power bar มันรถ power bar มัน รถ power bar มันมึงไม่ต้องใช้เลย skill ว่ามึงไม่ต้องใช้เลยเลน
You earned that.
power bar มัน โอ้ยเชี่ยนี่มีแล้ว กูเกือบจะตายหาว่าอีเชี่ยนี่แล้วท่านผู้ชม มันคือสิเก่งแต่ว่า power bar มันรัวๆท่านผู้ชม
You got caged.
เออไม่ได้บล็อกได้ติดทีติดทีติดทีติดคีโอ้ไม่ติดด้วยโอ้ติดตาบอดว่ะ ไม่ต้องการเลยครับ มาเลนมา เลน เลนมึงมาเลน ติดแล้วมา เออไม่ได้บล็อกได้ บุ้ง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  บุ้ง
You got caged.
มาไม่ได้บล็อกด้วย รัวๆแล้วกันรัวๆแล้วกันรัวๆแล้วกัน มารัวๆแล้วกันรัวๆเอา มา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  ไม่เห็นมึง เดี๋ยวเอาตัวเชี่ยนี่ไปตายก่อนแล้วกันนะครับ มึงจะทำอะไรมึงเอ้าบล็อกได้ทันได้ไงอ่ะ มึงบล็อกทันได้ไงเนี่ย ตายปะ ตายด้วยวะ มันไรนะผู้ชม ถ้าจบน่าจะอีกวันนึงนะน่าจะจบนะ นี่อาจจะยาวแบบยาวมากๆเลยนะครับ
My blade thanks you.
โอ้ย ตึงมืออยู่นะครับ นะเออ ก็เดี๋ยววันนี้ผมลงให้สองคลิปด้วยกันนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ผมไม่ว่างนะครับ โอเคโอเคโอเค ตั้งสติไว้ใครตัวคง เกมนี้มันต้องอาศัยดวงนะครับในการสุ่มของแต่ละชิ้นนะมันต้องเอามาฟิลกันนะครับมันถึงจะเก่งแบบ อันต้าเก่งนะครับตอนนี้มัน มันแบบยังขยะอยู่อะครับ ตอนนี้ผมกลัวที่สุดก็น่าเป็นไอ้ตัวนี้นะครับ skill สองไม่โคตรดีครับผม น่าเดี๋ยวเรามาดูอันนี้ก่อนว่ามันเฮ้ย อะไรอะ อะไรอะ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  อร่อยอ่ะอร่อยอ่ะอร่อยอ่ะครับอร่อยอ่ะครับ อันนี้อยากให้ผมสุ่มไหมล่ะครับก็อยากถ้าให้ผมสุ่มนะครับก็บอกมาได้เลยนะเดี๋ยวผมจะเก็บโซไว้นะครับโอเค เราไปต่อกันเลยนะครับ ถ้าถ้ามันถ้าผมได้ตัว diamond เนี่ยผมขอเป็นคลาสสิกลูแข่งนะครับไม่ต้องเอาคลาสสิกเดนมาก็ได้นะ แล้วก็ไม่ต้องเอา คลาสสิกแจ็คบิกมาก็ได้นะเพราะว่าตัวไม่ค่อยเก่งนะผมโอเค เลยกันต่อครับ อืมเลนมึงจะติดไปไปแล้วนะไอ้ไปนี่สัตว์ เกมนี้อาจจะบ่นเยอะมากๆนะครับ มามึงมาเลนมึงมา โอ้ติดอีกแล้วอะไรวะ เอ้าโอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่นึกเมามาเลยนะมึงอ่ะ มึงติดใช่ไหมมึงติดใช่ไหมติดใช่ไหมฮะ ติดเฮียเลนเฮ้ยทุยนะครับไม่ใช่ อารมณ์ส่วนตัวล้วนๆนะครับเมื่อกี้ อีกแล้วไอ้เป๋นี่อีกแล้วมึงอะไรนักวะฮะ
You earned that.
เมื่อไหร่มึงจะตายห่าวะไอ้เป๋เด้ย เสียงแบบอาจจะแบบ ก็ถ้าเสียงแบบมันยังไงอะหนวกหูก็ขอโทษทีนะครับผมโอ๊ยโอ้โหอือ อือชมหมูอีกแล้วอีกแล้วท่านผู้ชมอีกแล้วมึงตายในดาบนี้แน่ เออ มามามาเลย โอเคเอาไอ้เหี้ยนี่แตกไปก่อนแล้วกันนะครับ โอเคครับผมโอเคสลับตัวไปเรื่อยๆนะครับเผื่อมัน เผื่อมันแตกให้เราพยายามใช้ skill หนึ่งที่มี power ลดบาร์นะครับของทุกต่อสู้นะครับเพราะว่า แบบถ้าแม่งยิ่งใช้แบบคือมันเก่งมากครับ มาอีกตัวนี้โอ้ไม่ติดละไม่ต้องไม่ โอ้ยหัวร้อนเหมือนกันนะครับถ้าเจอแบบนี้ก็หัวร้อนเหมือนกันนะครับผมโอ้ตัวนี้เป็นตัวที่เลือดน้อยที่สุดในทีมนะครับ อ่ะสู้ๆสู้ๆอ่ะอ่ะสู้ๆอ่ะ สู้ๆนะ สกอร์เปียนต้องสู้ๆแล้วนะ เออ โอเคเออมันบล็อกก็เปล่าวะเอ้ยโอ้แสนเออโอเคดีดีดี ดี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  โอ้โหโดนเลย เฮ้ยโอ้โหอันนี้ Brutality เออ บอกเลยว่ายังโหดนะครับยังโหดคือ Brutality นะ โอเคโอเค สู้ๆเรเดนเอ้ย Elder God เทนชิสู้ๆมึงอะไรวะฮะ มึงไม่ทันบล็อกแน่มึงไม่ทันบล็อกแน่ เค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  จะจบใน
My blade thanks you.
ในอันนี้ก็ได้นะครับ อาจจะจบในสิบห้าตานี้ก็ได้นะเดี๋ยวผมอาจจะลงคลิปให้เลยนะครับ ก็มาไต่หอให้ท่านผู้ชมดูแล้วนะครับผมน่าจะพอใจกันแล้วเนาะ ไม่อะไรวะมันคือเอ่อ passive อะไรครับมันเป็นอย่างเงี้ยคือมันเป็นสีเขียวแล้วมัน ถ้าเวลาเรากด Special Attack ครับมันจะไม่โดนนะครับ แตกไหมโอเคแตกครับ โอ้ก็ โอ้รู้สึกเมื่อยข้อมือมากเลยนะครับ โอเคโอเคโอเคสู้สู้สู้ โอ้ ได้เหรียญมานะครับผมก็เงินผมที่หายไปแล้วผมก็ไปสุ่ม equipment นะครับแต่ว่าคลิปนั้นมันไม่ดีนะครับผมผมเลยลบไปเลยนะ นั่นแหละครับ มันคลิปมันไม่ดีครับ อุ๊ย มันเป็นอย่างนะผมเจออะไรไม่รู้ในเฟซ เดี๋ยวเราขอไปหนึ่งครับคุณผู้ชม โอเคครับ Get over here แต่ผมเปิดเอ่อแรงๆนี่ไม่ใช่ว่าผมหูหนวกนะแต่ว่า มันไอเกมที่ อีกแล้ว Brutality แล้วอะครับ อะไรวะ บุ้ง น่ะ โอ้โหดูมันโอ้โหดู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 มันทำ อย่างกูแบบกูแล้วยังชอบดิ โอ้มันโอ้โหมัน โอ้โหมันแบบ คือมันติดบ่อยติดบ่อยไปปะวะฮะฮะไอ้แก่นี่ ปล่อยกันไปปะวะ อีไรละกูตายแน่ไอ้เหี้ย เอ้าทำไมมันโอ้โห เออ ติดบ่อยเหลือเกินนะติดบ่อยเหลือเกินนะ อ่ะมึงเขาว่าเดนเลยนะ ไอ้เหี้ยกูจะจบไหมไม่ให้กูจบไอ้สัส อืมติดโอ้โห ติดบ่อยเกินนะเมื่อกี้มันติดบ่อยมาก โอเคครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูไอ้ไอ้ตรงนั้นก่อน ไอ้รีอันเลอันสต็อกอันนั้นอะ ตอนนี้ก็ห้าทุ่มสิบหกแล้วนะครับ เราไปดูกันก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราไปดูว่ามัน โอ้โห โอ้โห ตัวขยะครับท่านผู้ชม ตัวขยะครับ นี่ก็ขยะนะครับอันนี้ก็ขยะนะครับ โอ้โห โอเคอ่ะ ไอ้ยากูโคตรปัญญาอ่อนเลยเอ้ย มาอีกอีกแค่สิบตานะครับเราก็จะ ผ่านแล้วนะครับผม น่าจะผ่านนะขอขอให้ผ่านแล้วกันนะครับ ตามเมื่อกี้ก็แบบไม่ค่อยจะนับนะครับ อ่ะมึงมา ดูดูดูมันทำ ดูมันทำมึงมาดิ power drain มา power drain เฮ้ยไม่ใช่มัน power drain ของมันนี่หว่า มามา เออ อันนี้คือตัดคอมโบนะครับ ถ้าใครยังไม่รู้เดี๋ยวผมมาสอนก็ได้นะ คือแบบ มันจะเป็นยังไงล่ะผมก็บอกไม่ค่อยโอ๊ย เออติดติดไปซะไอ้โง่มึงตายซะ ไม่ตายด้วยไม่ตายด้วยไม่ตายด้วย ตายนะตายนะ ติดหรือเปล่าติดเปล่าเออติดโอ้โหสบายแจ่มใสเลยครับ เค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 อยู่กับคิงนะครับ อูเก้าเอ้ย โอ้โหแบบหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบเลย ไม่แตกไม่แตก เดี๋ยวเราเผาตรงนี้ไปก่อนครับ โอเคโอเค มารัวๆสแปมรัวๆครับสแปมรัวๆสแปมรัวๆครับผมที่มันโอ้มันไม่ติดบีดเลยนะเพราะว่าอันนี้มันป้องกัน dot นะครับ dot คืออะไรก็คือพวกอันนี้นะครับสถานะบีดสถานะไฟล์อะไรพวกนี้นะครับ อ๋อไม่ติดนะไม่ติดนะเมื่อกี้ไม่ติดนะครับ ใช้ภาษายังไงก็ให้ควาย แก่แก่แก่ มาแล้วท่าอันสุดแล้ว ตัดคอมโบครับตัดคอมโบตัดคอมโบตัดคอมโบรู้จักเป้าล่ะเรเดนไรเดนรู้จักเป้าตัดคอมโบอ่ะโอ้ย อีแล้วอะไรนักหนาวะ ดูดูดูมันทำ ตัด power bar มันก่อนครับเดี๋ยวมันใช้ skill เดี๋ยวเราตายหา เป็นไรวะฮะ เป็นอะไรวะ อีล้าเป็นไรครับเนี่ย กูแตก อือหือเกือบแตกครับชม ปุ่ง Get over here Come here อะไรครับเนี่ย ดูดูดูมันทำดูมันทำ ใกล้แตกละใกล้แตกละ ว่ากูน่าจะได้ลงเกมนี้แล้วมั้งเนี่ย มา บุงโอ้เอ้ามันบล็อกได้ไงอ่ะ เอาเฮ้ย เอาบล็อกนะไอ้ยี่โปนะนะโปนะบล็อกโปนะ มาคอมโบสุดท้ายผม เอ้ามันบล็อกทันไวจังวะ โอเคแพ้ เพราะว่าครั้งหน้านี่น่าจะชนะเลยนะครับผมก็เกมนี้อาจจะอาจเออทุยอาจจะนานหน่อยนะครับก็ต้องน่าจะไม่นานเท่าไหร่หรอกน่าไม่นาน ตรงนี้ผมแบบมาด่าโปครับ น่าจะนานพอตัวอยู่แล้วล่ะ ตัวเดมอนนะครับท่านผู้ชมถ้าผมได้ตัวเดมอนนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปสุ่มแพ็คที่มันลดราคาเมื่อกี้นะครับทำไมทำไมผมต้องพูดไปแล้วทุยทุยทุย อย่าไปสนใจเลยครับเด็กกระโปรงพูดนะครับผมกูเนี่ยเด็กกระโปรงครับ ถ้าได้ตัวเดมอนเต็มๆที่แบบที่ผมแบบพอใจนะผมจะไป อ่าไปเปิดสุ่มมันนั้นละกันนะครับเผื่อจะได้ตัวดีๆนะมาหนึ่งตัวมาครอบครอง ครับผม คำเฮีย มามาน่าจบใน ในตานี้นะครับน่าจะจบนะผมผมเดาว่าน่าจะจบนะ โอ้มันมาแล้วว่ะ แต่ทำปามันก่อนครับ มันไม่ได้บล็อกนะถ้ามันบล็อกคือมันโปรนะ โอเคโอเค มันน่าจะจบแล้วล่ะ น่าจะจบแล้วนะครับในดาบนี้นะไม่รู้เหมือนกันนะครับโอเคครับจบแล้วนะครับ ผมจะปิดตาดูนะครับถ้าได้คลาสสิกแบบตัวคลาสสิกดีๆผมก็น่าจะไปเปิดนะครับเรามาดูกันนะครับว่าเราได้อะไรแล้วผมเหลือบตานะครับ เฮ้ย ได้ตัว Diamond Scarlet มานะครับผม เมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่นะ โอเคครับก็ ตัว Diamond เดี๋ยวเรามาดูกันนะ เสียดายว่ะ ทำไมถึงไม่ได้คลาสสิกว่า ตัว Diamond ที่เราได้มาเมื่อกี้จะเป็น โอ Assassin อันนี้นะครับโม Assassin Scarlet นะเอาเวอร์นะครับ อืม มันยังไงดีล่ะมันก็ไม่ได้แจ่มนะครับผมก็ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ผมด้วยนะครับเผื่อผมแบบจะลงคลิปแบบใหม่ๆให้ท่านผู้ชมทุกท่านดูนะครับ โอเคก็ถือว่าดีอยู่นะผมไม่เปิดอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับเผื่อได้สกอร์เปียนนะครับสกอร์เปียนดำนะ ถ้าเผื่อได้จริงๆขึ้นมาก็ดีนะครับผม ก็นั่นแหละก็ตัว Scarlet ก็เป็นตัวที่ไม่ จะถามว่าในสายตาผมมันดีไหมนะครับแต่มัน ผมว่ามันก็ไม่ค่อยดีนะครับโอเค ไม่คือมันดีถ้ามันอยู่ในทีมของอ่า Assassin นะครับ Assassin หรือเปล่าไม่รู้ Assassin นั่นแหละครับดีแล้ว เนี่ยแล้วเราเปิดสุ่มไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเผื่อได้นะครับอย่างเงี้ยครับเผื่อได้นะครับโอ้ เกลือนะครับผมโอเคปะ อือหือ ดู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 มันทำนี้โคตรเกลือเลย เป็นแบบเจ๊ยเลยนะครับโอเค ก็ บ๊ายบายครับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ อ๋อไอ้เหี้ยนี่ไอ้แก่นี่ก็ไม่รู้อีกแล้ว ก็ถ้าผมทำคลิป เกมเอ่อเกมอื่นๆเนี่ยมันผมทำได้ไหมถ้ามีคนดูผมก็จะทำนะครับ เช่นเกมที่ผมจะทำก็จะมีประมาณเช่นว่า Call of Duty Mobile นะครับแล้วก็ พับ จี นะครับ Mobile นะครับ ก็ พับ จี เนี่ยผม เล่นไม่ค่อยเป็นนะแต่ Mobile เนี่ยเอ้ยแต่เออทุยแต่ Call of Duty Mobile เนี่ยผมเล่นใช้ย่อยอยู่นะ ก็เห็นคลิปที่อันนี้ปะล่ะนั่นแหละก็เล่นประมาณนั้นเลยครับ โอเคครับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และมาคอมเมนต์ด้วยนะครับ แล้วก็ติ่งโปนะครับอย่าลืมมาดิ้นในคลิปผมด้วยนะครับเพราะกูเหงาครับกูอยากตอบโต้พวกมึงแล้วนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมไปก่อนละกันนะครับ ควายโง่